สบายดีพบกับสอง BAOFAI Channel นะครับวันนี้ BAOFAI จะมาถ่ายให้ดูนะครับ วัดคนต่างประเทศนะวัดเวียดนามนะฮะอยู่ที่ลาวนะสปปลาวว่าเป็นจังไดนะฮะทุกคนของคนต่างประเทศ ที่ตั้งในสปปลาวนะครับ ดูครับท่านผู้ชมนี่เป็นวัดของเวียดนามนะครับ มาตั้งอยู่ที่สปปลาวนะครับ ก็เป็นลักษณะคือคล้ายวัดเอ่อวัดเซาหลินนะวัดคงจื้อนะ เป็นมีสิงโตมีอะไรนะ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับด้านในทุกคน ก็สวยงามนะฮะ ดูครับ แบบร่มเย็นดีนะ ธรรมชาติสวยงามมาก สไตล์วัดเซาหลิน วัดคงจื่อเซาหลิน ดูครับสำนักนะเป็นสำนัก ดูครับสำนักสูงมากนะ มีรูปพระพุทธเจ้านะครับทุกคน ที่นั่งสมาธิก็มีครูบาห้าองค์นะครับ ที่นั่งด้วยปฏิบัติธรรมด้วยนั่งสมาธิ บรรยากาศด้านในนะครับทุกคนครับผม ก็สวยงามนะ เป็นร่มเย็นนะเป็น เป็นสำนักนะเป็นเรือนสำนัก มีตัวมังกรมีอะไรนะทุกคนมังกรเยอะมาก สวยงามนะมังกร มีตัวมังกรแล้วก็ อาจารย์นะครับอยู่อยู่หน้าสำนักเป็นรูปปั้นอาจารย์นี่อาจารย์คงจื้อนะมีมีพุทธเจ้าด้วยทางกลางนะ มีหลายรูปนะสามองค์นะดูครับสามองค์ แต่พระพุทธเจ้าอยู่ทางกลางทุกคนก็มีรูปพระพุทธเจ้าด้วยแล้วก็มีอาจารย์เซาหลินด้วย ก็ประดับประดาด้วยธรรมชาตินะ ต้นไม้ใบหญ้ามีอ่างปลา มีบ่อปลาน้ำเลยบ่อปลาหางนกยูง ดูครับมีปลาคาร์ฟด้วยเขาเรียกปลา นะครับปลาคาร์ฟ วัดเซาลิน ดูครับ เป็นคันไดขึ้นไปนะ ดูครับทุกคน คันได BAOFAI ไม่เคยมานะมาครั้งแรก อันนี้ชั้นที่สอง ดูครับ มีเสียงกระดิ่งมา ดูครับข้างด้านในทุกคน สไตล์วัดเซาลินเนี่ยทุกคน ประดับประดาทางในนะ สวยงามนะ มีด้านลุ่มนะ มีหัวมังกรด้วย ข้างในลงมา มีกระดิ่งนะฮะ ประดับประดาตกแต่งนะครับมีแต่ตัวมังกรนะทุกคน มีตัวตัวอะไรนะฮะเผาหน้าประตูนะ หน้าประตู เผาหน้าประตูสำนักนะ มีสองตัวนะ แล้วก็นี่ตัวหงส์ด้วยตัวหงส์สองตัวอยู่นี่ อยู่บนปักธูปนะ ตัวมังกรหน้า สำนักเลย โอเคครับคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคนเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะโอเคบ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไปนะครับจากBAOFAI Channel นะครับผม